ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlas นะคะ วันนี้นะนั้นก็มี topic pick a card สนุกสนุกมาให้เล่นกันนะคะ topic pick a card ในวันนี้นะคะ มีชื่อว่าเรานะคะเหมาะกับการปฏิบัติแบบไหนนะคะ และ ไพ่อยากจะบอกอะไรเรานะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะคำทำนายนะคะมีผลนะคะหนึ่งเดือนนะคะ หลังจากวันที่คุณเปิดไปนะโอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าได้อะไรที่ไม่ดีต่อใจนะคะ ก็ขอให้โยนมันทิ้งไปนะแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อยู่ที่มือคุณนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ใช้สตินะคะ ในการรับฟังนะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะไพ่มีให้เลือกวันนี้สามกองนะคะ แต่วันนี้น่าจะใช้สัญลักษณ์ในการแทนไพ่สามกองนะ กองที่หนึ่งนะคะ สีแดงนะกองที่สองนะคะ สีม่วง แล้วก็กองที่สามนะคะ สีเขียว ถ้าเพื่อนๆเลือกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะคำแนะนำนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าอะไรฟังนะคะ เรารู้สึกว่ามันไม่ดีมันไม่ใช่นะคะ ก็ขอให้ทิ้งมันไปเนาะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันอาจจะเกิดขึ้นจริง แต่ว่าทุกอย่างมันจะเป็นยังไงต่อไปมันอยู่ที่ตัวคุณนะคะ โปรดใช้สตินะคะ ก่อนที่จะเชื่ออะไรนะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ถ้าเกิดว่า พูดอะไรผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ โอเค ชาวกองที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันไพ่ Nine of Pentacles นะคะ Devil นะคะ Hermit Reverse นะ แล้วก็ Wheel of Fortune Reverse นะคะ แล้วก็ Eight of Cups เอ่อลักษณะพื้นฐานนิสัยของทุกคนนะคะ ที่เลือกกองที่หนึ่งนะ คุณเป็นคน perfect perfect นะ ในที่นี้ก็หมายถึงคือแบบทั้งรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ แล้วก็ภายในนะ คือคุณนิยมความ perfect อะไรก็ได้ แต่ต้องดี ต้องทำให้ฉันดูดี ต้องทำให้ฉันแบบ ดูมีค่าอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ อย่างที่บอกนะคะว่าไม่ว่าคุณจะเกิดอยู่ในสถานะไหนนะ คุณก็จะดูรวยนะคะ คุณจะดูรวยมากๆ ไม่ว่าคุณจะแบบมีหรือไม่มีนะ ในที่นี้นะคะ คุณเป็นคนที่ถ้าเป็นผู้ชายผู้หญิงก็จะเป็นผู้ชายผู้หญิงที่เก่งนะ อะไรที่จบไปแล้วเนี่ย คุณก็จะไม่แคร์เลยสามารถทิ้งไปได้เลยนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่ ถ้าทำอะไรแล้วมันไม่ได้ดั่งใจ คุณก็จะไม่เอา นะกล้าได้กล้าเสียมากๆนะคะสำหรับคนในกลุ่มที่หนึ่งนะคะ โอเคอันนี้เป็นอารมณ์ที่แบบว่าแล้วคุณเป็นคนอยู่คนเดียวไม่ไม่ค่อยเป็นนะคะไม่ชอบอยู่คนเดียวนะเวลาคุณอยู่คนเดียวแล้วคุณรู้สึกว่ามันมันแบบ มันไม่มีความสุขอะแล้วแบบคุณเป็นคนที่เชื่อคนง่ายนะคะแล้วก็อะไรที่แบบ ที่ที่มันจะทำให้คุณดูดีหรืออะไรที่มันจะทำให้แบบ อะไรที่เป็นกระแสแล้วคนอื่นเขาว่าดีอะค่ะคุณก็ไปแบบหลงไปง่ายๆเลยอะไรอย่างนี้นะ งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะว่าแล้วการแบบการทำบุญแบบไหนนะคะที่เหมาะกับคนแบบคุณ นะเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ สำหรับกลุ่มที่หนึ่งนะคะนี่ค่ะ The Teachers นะคะแล้วก็ Hierophant Reverse อืม ในที่นี้เนี่ยคุณต้องเป็นอารมณ์ที่แบบ ให้เนาะให้โดยไม่คาดหวังผลตอบแทนให้โดยที่แบบ ไม่ต้องคิดอะไรมากมายอะนะคะเป็นการให้ทานสอนผู้อื่นนะคะเพราะว่าคุณเป็นคนเพียบพร้อมอยู่แล้วและมีความรู้ค่อนข้างที่จะเยอะนะคุณสามารถที่จะแบบให้โดยการที่สนับสนุนในเรื่องของ อาหารการงานการเงินหรือว่าให้ความรู้ก็เป็นไปได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณจะปฏิบัติธรรมนะถ้าคุณจะปฏิบัติธรรมเนี่ยคุณจะต้องฟังธรรม นะคะคุณจะต้องฟังธรรมแล้วก็เข้าใจแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับธรรมะ นะอันนั้นนะคะมันจะทำให้คุณนะคะมีสติมากขึ้นแล้วก็สามารถตัดสินใจวางแผนอะไรในชีวิตได้ดีขึ้นนะคะคือการฟังธรรมหรือว่าฟังอะไรที่แบบ ที่มันเพิ่มพลังงานบวกให้กับตัวเองอะค่ะเช่นการฟังเพลงที่ทำให้ตัวเองแบบมีพลังงานบวกหรือว่าการฟังเทศน์ฟังธรรมฟังอะไรที่แบบมันทำให้ตัวเองแบบได้นึกได้คิดได้ด้วยตัวเองอะค่ะเพราะว่าคุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะตามกระแสตามคนตามเพื่อนนะ อะไรก็ได้ฉันตามหมดถ้าเกิดใครบอกว่ามันดีนะคะแล้วแบบแล้วในที่นี้เนี่ยคุณจะต้องฟังต้องเรียนรู้เยอะๆต้องเรียนรู้จากธรรมชาติต้องเรียนรู้จากสิ่งต่างๆในรอบรอบตัวคุณนะคะโอเคอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เหมาะสำหรับตัวคุณนะ ถ้าเกิดว่า เออ เดี๋ยวเราไปฟังคำแนะนำกันดีกว่านะคะว่าเบื้องบนอยากจะบอกอะไรชาวกองที่หนึ่งนะ มีอะไรอีกไหมคะ Eight of Wands นะคะ Knight of Cups แล้วก็ Knight of Swords Reverse นะคะ นี่ โอเค สิ่งที่เบื้องบนอยากจะแนะนำนะคะ ให้มั่นคงชัดเจนกับสิ่งที่ตัวเองเลือกนะคะ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ คือการที่จะให้อะไรใครเนี่ย คุณก็จะต้องดูว่าคนคนนั้นนะคะ เป็นคนที่ ที่แบบ ที่คุณสมควรให้จริงๆหรือเปล่าอ่ะ ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ว่าคุณให้ไปแล้วแบบ แล้วเขาจะมาทำร้ายคุณทีหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ต้องดูดีๆ แล้วก็ต้องเลือกดีๆเนาะ เวลาทำอะไรนะคะ ก็ขอให้มีสตินะคะ วางแผนก่อนที่จะทำ แล้วก็ตัดสินใจให้แน่ให้เด็ดขาดนะคะ แล้วก็ทำเลย นะ อย่ารอช้านะคะ อย่าคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีเวลารอ มันจะมีเวลาที่แบบ ที่ให้ยังไงมันให้มาแล้วก็ไม่ไม่เสียไปไหนหรอก แต่ความเป็นจริงแล้วอะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีกรอบ มันมีเวลาของมันเสมอ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณไม่ใส่ใจ คุณไม่สนใจ มันก็จะหลุดลอยไปเป็นเรื่องปกติของมนุษย์หรือว่าของธรรมชาตินะคะ เอาละค่ะ นี่คือสิ่งที่แนนสามารถบอกชาวกลุ่มที่หนึ่งได้นะคะเอ่อเป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบไม่ชอบหรือว่าตรงไม่ตรงนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะคะ หรือว่าอยากจะแชร์เรื่องราวแชร์ความรู้สึกอะไรกันนะคะ ก็สามารถแชร์ได้เลยนะ แนนยินดีรับฟังโดยที่ไม่ตัดสินกันนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ในทุกไลค์ทุกคอมเมนต์แล้วก็ทุกๆ Subscribe เลยนะคะ แนนขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ อันแล้วสวัสดีค่ะสำหรับชาวกลุ่มที่สองนะคะ คนที่เลือก Eight of Swords Eight of Wands Reverse นะคะ โอเคค่ะคำทำนายนะคะ เป็นคำทำนายโดยรวมเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้น อย่าคิดมากนะคะ ก็ขอให้พิจารณาเอาด้วยสตินะคะ โอเค ถ้าอะไรฟังแล้วไม่ถูกใจก็ขอขมาด้วยนะคะ ค่ะไพ่ที่ได้นะคะมี Eight of Wands Reverse นะคะ Eight of Pentacles นะคะ Two of Cups เอ่อแล้วก็ The Tower นะคะ แล้วก็ Eight of Swords Reverse ค่ะสำหรับคนกลุ่มที่สองเนาะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบ ทำอะไรช้าๆแต่มั่นคงนะ คุณเป็นคนมั่นคงมากๆนะคะ กับในเรื่องของความรัก แล้วก็ในเรื่องของครอบครัวนะคะ ถ้าคุณตัดสินใจอะไรแล้วเนี่ย คุณก็จะอยู่อย่างนั้น แล้วก็ยึดมั่น มั่นคงนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีความรักเข้ามาเกี่ยวเนี่ย การตัดสินใจของคุณที่มันควรที่จะเด็ดขาดแล้วก็ชัดเจนเนี่ย มันไม่สามารถที่จะทำได้นะ คุณเป็นคนที่แบบ คุณเป็นคน เข้มแข็ง แต่ว่า ใจร้ายไม่พอที่จะทำร้ายใครอะค่ะ ใจร้ายไม่พอที่จะตัดใครได้ขาดจริงๆนะ คุณเป็นคนอย่างนั้นนะ เป็นคนน่ารักอ่อนโยนนะคะ แล้วก็ มันก็เลยทำให้คุณเจ็บปวดอยู่บ่อยๆนะคะ กับความใจดีมากๆของคุณ นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูไพ่ต่อนะคะ ว่ามันมีไพ่อะไรอีกนะคะสำหรับตัวตนของคุณชาวกลุ่มที่สอง Three of Pentacles Reverse นะคะ Chariot Reverse นะ King of Pentacles นะคะ Nine of Swords นะคะ The Fool Reverse นะคะ Nine of Swords Reverse The Fool Reverse แล้วก็ Five of Cups Reverse นี่ โอเคนะคะ คุณเป็นคนที่แบบ มีความเป็นตัวของตัวเองนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้นะ แล้วคุณเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวด้วยจริงๆ เอาจริงๆ คุณเป็นคนชอบอยู่คนเดียวเก็บตัวนะคะ แล้วก็เป็นคนอบอุ่นอ่อนโยนมั่นคงมีเงิน นะ ค่อนข้างที่จะรวยนะคะ แล้วก็คนบางคนนะคะ ในที่นี้เนี่ย เป็นเป็นคนที่แบบจริงจังกับชีวิตนะ จริงจังมากๆเลย แล้วก็แบบ ทำอะไรแล้วคือแบบจะไม่มานั่งเสียใจทีหลังอะ ถ้าเกิดคุณตัดสินใจอะไรได้แล้วคือคุณจะไม่มานั่งเสียใจทีหลังเลย ถึงแม้ว่าจะเจ็บปวดบ่อยๆนะคะ คุณเป็นคนที่แบบไม่พุ่งชน คือก็เรื่อยๆอะใครอะไรยังไงก็ได้นะคะ ชอบอยู่คนเดียว นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเนาะ เดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะว่าแล้วอะไรนะคะ บุญอะไรที่ทำแล้วแบบเหมาะสำหรับตัวคุณที่เลือกกลุ่มที่สองนะคะ Six of Swords นะคะ Ten Ten of Swords นะคะ แล้วก็ Six of Pentacles แล้วก็ King of Cups โอเค ในที่นี้นะคะ ก็คือการให้ความรักค่ะ การให้ความรักเป็นสิ่งที่เหมาะสำหรับคุณมากที่สุด การให้ความรักในที่นี้นะคะ ก็คือ การแบ่งปันให้กับเด็กของคุณนะคะ จะเหมาะกับการ กับเด็กนะคะ กับเด็กแล้วก็คนแก่นะลองแบบ ให้เงินเด็กให้เงินคนแก่ดูนะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานหรืออะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกออกมาเตือนนี่ก็คือว่าให้เท่าที่เราได้รับมาจากเขานะคะ อย่าให้เกิน อย่าให้เกินความจำเป็น เพราะคนบางคนนะคะรู้รู้จักแต่คำว่าจะเอานะคะแล้วก็ไม่เคยไม่เคยคิดที่จะให้แล้วยิ่งเวลาเราให้มากๆเนี่ยเขาจะไม่มี limit ว่าเขาควรที่จะยืนอยู่จุดไหน แล้วเราแบบ แล้วเราแบบให้เยอะเกินไปให้เยอะเกินไปแล้วมันจะทำให้ตัวเราเองอะค่ะเดือดร้อนนะต่อให้คุณมีมากมายแค่ไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่นะคะ มันไม่ได้หมายความว่าคุณใจร้ายที่ไม่ให้เขาแต่มันหมายความว่าบางสิ่งบางอย่างอะค่ะเขามันเป็นหน้าที่ของเขาที่จะต้องรับผิดชอบแล้วก็ดูแลตัวเองในบางเรื่องในบางกรณี การที่คุณไปช่วยเขาตลอดเวลานั้นน่ะมันทำให้เขาไม่ได้เรียนรู้กับสิ่งที่เขาสมควรที่จะได้รับ แล้วก็สิ่งที่เขาสมควรที่จะเรียนรู้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็ อย่าปกป้องใครมากเกินไปนะ เอาเฉพาะที่พอดีกับร่างกายของคุณโอเคค่ะสำหรับชาวกลุ่มที่สองนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ให้คุณดีกว่าว่าไพ่ข้างบนนะคะ อยากจะบอกอะไรอีกคะ ข้างบนอยากจะบอกอะไรคุณคะ เพราะว่ากลุ่มที่สองไพ่ออกมาเยอะนะคะ เยอะมากๆ ข้างบนอยากจะบอกอะไรคุณคะ เนี่ย Six of Wands reverse นะคะ Hangman Four of Wands reverse นะคะ Three of Cups reverse Two of Swords นะคะ Justice แล้วก็ The World The World มีอีกนะคะ มีอีกสองใบ Five of Swords แล้วก็ Three of Wands reverse reverse ทั้งคู่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะ สิ่งที่เบื้องบนอยากจะบอกนะคะ ก็คือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนั้นนะ มันเป็นเพราะว่า คุณเป็นคนที่ใจดีมากๆ และคุณเป็นคนที่ไม่ตัดสินใคร เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ เวลาที่ เออมีคนลำบากอย่างเงี้ยเขาจะสบายใจเวลาที่ได้อยู่ใกล้คุณนะคะ แต่ว่าบางครั้งบางทีนะคะ การตัดสินใจก็จำเป็นสำหรับคุณนะ การตัดสินใจหรือการพูดปฏิเสธนะคะ มันไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนไม่ดีที่คุณปฏิเสธที่จะช่วยเหลือเขา แต่มันหมายความว่าคุณได้เลือกที่จะเคารพในตัวคุณเองว่าคุณสามารถที่จะให้เขาได้เท่าไหร่ แล้ว เออคุณจะแบบคุณจะปลอดภัยกับตัวคุณเอง แล้วคุณสามารถเหลือมากพอที่จะให้ตัวเองมีความสุข แล้วก็เหลือมากพอที่คุณจะให้คนอื่นได้นะคะ มันเป็นการ keep balance ของตัวคุณเอง เพราะว่าบนโลกใบนี้เนี่ยทุกคนถูกกำหนดมาให้ช่วยเหลือตัวเองด้วย แล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นด้วย เป็นการให้และได้รับที่เท่าเทียมกันและพอดีกัน เพราะฉะนั้นในบางครั้งบางทีการปฏิเสธนะคะเอ่อมันก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับตัวคุณเอง แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับตัวเขาด้วยนะคะ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคือเขาอาจจะต้องเรียนรู้ด้วยตัวของตัวเองนะ โอเคค่ะ ในที่นี้นะไพ่ The Justice ขึ้นมานะคะ บอกว่าความยุติธรรมของคุณน่ะ มันจำเป็นมากๆเลยนะ เพราะบางครั้งบางทีเนี่ย คุณจะมองความรักมากกว่าความยุติธรรมอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าบางคนคนที่คุณรักอ่ะเขาก็ไม่ได้ทำสิ่งที่มันสมควรแล้วก็เหมาะสมที่จะทำกับผู้อื่นเสมอไป เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งบางทีเราอาจจะต้องใจร้าย เพื่อที่เขาจะได้เรียนรู้นะคะ เพื่อที่คนที่เรารักอาจจะได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่อ่ะมันทำร้ายคนอื่นนะ มันทำให้คนอื่นเจ็บปวด แล้วมันเป็นสิ่งที่ไม่ยุติธรรมสำหรับคนอื่น หรือบางครั้งบางทีเนี่ย การตัดสินใจอะไรไปเนี่ยค่ะ มันอาจจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไป แต่ว่า ไม่ต้องกังวลว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงนะคะ โฟกัสที่ปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีที่สุดและมีความสุขที่สุด ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จะปกปักรักษาและปกป้องคุณเองนะคะ อันนี้ก็คือ message ที่เบื้องบนนะคะ อยากจะบอกคุณนะ ชาวกล่องที่สองเป็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ หรือว่า อยากจะพูดคุยอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลย แล้วพบเจอกันใหม่นะคะ ชาวกลุ่มที่สอง บ๊ายบายค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับชาวกลุ่มที่สามนะ ถ้าเกิดว่าใครฟังแล้วจิตตกก็ขอให้ทิ้งมันไปนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้อยู่ที่ตัวคุณนะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ไพ่ที่เพื่อนๆได้นะคะ Six of Cups Reverse นะคะ Three of Swords นะคะ แล้วก็ Queen of Cups นะคะ แล้วก็ Knight of Wands โอเค นิสัยของเพื่อนๆกลุ่มที่สามนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยแคร์ใคร ไม่ค่อยแคร์ความผูกพันนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่แบบเพราะว่าคุณนะเจ็บปวดมาเยอะมากๆนะสามดาบคุณเจ็บปวดมาเยอะมากๆกับความสัมพันธ์และความผูกพันไม่ว่าจะแบบในกรณีไหนก็ตามนะคะ คุณรู้สึกไม่เชื่อใจในความสัมพันธ์นะ คุณเป็นคนที่มีความรัก มีความอบอุ่น มีความอ่อนโยนในตัวเองสูงมากๆนะคะ แต่ว่าคุณไม่เคยที่จะให้ใครจริงๆเลยนะ แล้วก็คุณเป็นคนที่วางแผนเก่ง มีหัวศิลปะนะคะ แล้วก็เป็นผู้สร้างนะ คุณเป็นคนที่แบบ สร้างเก่งอะค่ะ เหมือนกับแบบเป็น creators ใช่อะค่ะ เป็น creator คือแบบ หัวไปไวมากๆนะคะ อารมณ์ศิลปินมากนะสำหรับตัวคุณชาวกลุ่มที่สองนะ เอ้ยกลุ่มที่สามนะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าการทำบุญแบบไหนนะคะ เหมาะกับตัวคุณนะ Seven of Wands Reverse นะคะ เอ่อ The Empress Nine of Wands นะคะ แล้วก็ Knight of Pentacles Reverse การทำบุญกับ ผู้หญิง นะคะ เป็นแม่ของลูกนะคะ หรือว่าเป็นแม่ของตัวเองนะคะ การทำบุญกับผู้มีพระคุณแม่ แม่ของตัวเองนะคะ แล้วก็ ทำให้เขามีความสุขนะคะ เติมเต็มเขานะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขามีความสุขการงานการเงินของคุณนี่คือจะเจริญรุ่งเรืองมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นพระในบ้านก็คือแม่ย่ายายหรือใครที่เป็นผู้หญิงคนแก่ในบ้านของคุณ นะ แล้วก็ในที่นี้นะคะ หรือว่าจะทำกับคนชราก็ได้นะคะ คนไร้บ้านก็ได้ นะ เด็กก็ได้ค่ะ เด็กก็เหมาะกับคุณนะคะ เด็กนี่ก็คือ Seven of Wands นะคะ ก็ถ้าเด็กก็ขอให้เป็นเด็กที่แบบ ที่คุณไม่ได้ดูแล คือไม่ใช่ลูกนะ หมายถึงอาจจะแบบเด็กคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เด็กที่ไม่มีใครดูแล เด็กที่ไม่มีใครปกป้อง เด็กที่ไม่ไม่มีใครสนใจ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ ถ้าอยากบอกอะไรชาวกรุ๊ปที่สามคะ เบื้องบนอยากบอกอะไรชาวกรุ๊ปที่สาม ขอไพ่หน่อยค่ะ Seven of Pentacles นะคะ แล้วก็ The Fool โอเค ให้โฟกัสเฉพาะสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆนะคะ แล้วก็เริ่มต้น เริ่มได้แล้วนะคะ ที่จะโฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆ ปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปเถอะค่ะ ใครอยากจะเป็นอะไร ใครอยากจะทำอะไร ปล่อยมันไปนะคะ แล้วก็กลับมาโฟกัสกับตัวเอง โฟกัสในสิ่งที่ตัวเองต้องการสร้างโอกาสให้ตัวเองนะคะ ได้พบเจอกับอะไรใหม่ๆ ได้พบเจอกับความสุขความสมบูรณ์ให้กับตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าทำไมไพ่ถึงอยากจะบอกแบบนี้นะคะ Judgment นะคะ Six of Wands Reverse นะคะ แล้วก็ Six of Pentacles โอเค เพราะว่าคุณควรที่จะตัดสินใจที่จะให้แล้วก็รับเท่าที่กับคนเท่าที่คุณได้รับมานะคะ จากคนที่ไม่ใช่ครอบครัวของคุณนะดูเหมือนกับว่าคุณจะเจ็บปวดกับบุคคลภายนอกมาค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณจะให้ใจใคร หรือว่าจะให้อะไรใครอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็ขอให้ให้คุณให้แล้วก็ไม่ไม่ต้องคาดหวังว่า คุณจะได้รับมันกลับมาจากคนคนนี้ เพราะว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณให้ออกไปคุณจะได้รับกลับมาเสมอ ถึงแม้ว่ามันไม่ใช่กับคนที่คุณให้ออกไปเพราะฉะนั้นนะคะ ก็ทำใจซะว่าให้ไปก็ถือว่ามันเป็นความดีในจิตใจของเราที่เราอยากจะให้คนอื่น มีความสุขแค่เราเห็นเขามีความสุขแค่นั้นเราก็โอเคแล้วจบ เราไม่คาดหวังอะไรว่าเขาจะต้องกลับมาทำกับเราเหมือนกัน หรือว่าเวลาที่เราต้องการความช่วยช่วยเหลือ คนคนนี้จะกลับมา แต่เวลาที่เราให้ไปแล้วเราไม่คิดอะไรอะค่ะ เวลาที่เราต้องการความช่วยเหลือก็จะมีคนอื่นๆมาช่วยเหลือเรา มันอาจจะไม่ใช่คนคนนี้นะคะ เพราะว่าคนบางคนเกิดมาเพื่อที่จะทวงคืนเท่านั้น เมื่อคุณให้เขาออกไป คุณคืนเขาไปแล้ว เท่ากับว่าคุณคืน ฉันคืนเธอไปแล้วนะ จบ คุณจะได้ไม่ไม่ต้องมานั่งคาดหวังว่าเขาจะต้องมานั่งตอบแทนคุณ และเวลาที่เขาลำบาก ที่คุณลำบากคุณจะต้องมีเขาอยู่ในชีวิต มันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแบบนั้นเสมอไปนะคะโอเค สำหรับวันนี้นะคะ นั่นก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ แล้วก็ทุกๆ Subscribe เลย ขอบคุณขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้นันก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย